สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะนำรถ Isuzu D-Max ตอนเดียวนะคะ ไปส่งลูกค้าที่แถวอเงินสายไหมนะคะ ลูกค้านะคะวันนี้ซื้อเงินสดกับตี๋รถสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปเจอลูกค้าแล้วไปถามความมั่นใจกันว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถที่ตี๋รถสวยกันนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ซอยจตุโชค ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการส่งมอบรถของวันนี้กันว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ แล้วก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการส่งมอบของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยนะคะไซอยู่กับคุณแม่ไก่นะคะ คุณแม่ไก่เป็นเจ้าของรถคันนี้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยมาที่วันที่ไปดูรถที่โชว์รูมอะค่ะคุณแม่ประทับใจอะไรบ้าง แล้วก็ตัวรถเนี่ยสวยไหม
สวย
ประทับใจอยู่ใช่ไหมคะ
เออ ใช่ ประทับใจ
รู้สึกว่าพี่จะเป็นคนไปดูรถก่อนครั้งแรกเนาะ แล้วก็ไปเล่าให้แม่ฟัง
ใช่ครับ
ตอนเล่าให้แม่ฟังเล่าว่ายังไงบ้างพี่ หนูอยากรู้ว่าแบบ
ก็
inner กันเห็นรถเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่ไปดูก็คือรถก็สวยและก็พนักงานลูกค้าก็คือ บริการดีครับ แล้วก็ในเครือข่ายโชว์รูมเขาก็จัดให้ต้อนรับอย่างดี
อืม ขอบคุณมากเลยค่ะ
คือ ครับผม แล้วก็รถก็มีสภาพดีสวยทุกคันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
การบริการใช้งานทุกอย่างก็คือไม่ยุ่งยากอะไรครับ ก็คือง่าย
ค่ะ แล้วก็ของเราเนี่ยมีการรับประกันระบุในชัดเจนในสัญญาด้วย อันนี้สร้างความมั่นใจให้กับคุณลูกค้ามากน้อยแค่ไหนคะ
คือการใช้งานของรถก็ทำให้ลูกค้ามั่นใจในการใช้งาน
ก็ยังไงนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมาส่งมอบรถแบบนี้ หรือไม่มีเวลาไปเนี่ยคุณแม่ไก่บอกเนี่ยโหต้องเฝ้าร้านไม่มีคนอยู่ร้านเนาะ ตี๋รถสวยเราเอารถมาส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ก็ยังไงวันนี้ทรายแล้วก็คุณแม่ไก่นะคะ ขอตัวก่อน ใครที่สำหรับติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ฝากติดตามเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าท่านใดตัดสินใจแล้วว่าต้องมาซื้อรถที่นี่แน่นอนก็เม้นเบอร์โทรไว้ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ